องค์ความรู้ภัยฝุ่นสู่ชุมชน ปัญหาหมอกควันอยู่คู่กับภาคเหนือมานานนับสิบปี ต้นกำเนิดสำคัญคือการเผาพื้นที่เกษตรและไฟป่าในภาคเหนือ รวมทั้งประเทศเมียนมาและลาว ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว สังคม เศรษฐกิจ ซึ่งทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง และยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ที่ต้องทนใช้ชีวิตท่ามกลางมลพิษในช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคมของทุกปี พื้นที่ภาคเหนือตอนบนมักจะประสบกับปัญหาหมอกควันปกคลุมลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ของภาคเหนือตอนบน เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ แม่ฮ่องสอน และพะเยา ทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเพิ่มขึ้น โดยส่วนใหญ่เกิดผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน ดังนั้นการเรียนรู้เกี่ยวกับการสู้ภัยฝุ่นจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ โดยเฉพาะการสร้างพลเมืองตื่นรู้ Active Citizen จากโรงเรียนสู่ชุมชน โดยใช้โรงเรียนเป็นรากฐานในการให้ความรู้แก่นักเรียน และให้นักเรียนส่งต่อความรู้ในการป้องกันสู่ครอบครัว เพื่อการรับมือเมื่อเผชิญวิกฤตฝุ่นละอองอย่างปลอดภัย